มาดูนะครับ บัตรตัวนี้ รูดแบบปกติไม่ได้นะครับ พอรูดไป3 ครั้งแล้วจะเป็นยังไงดูนะครับ ดูไปพร้อมๆกัน กดเข้าไปนะครับ กดชำระ สมมติ500 บาทนะครับ <coughs> แล้วก็เสียบบัตรเข้าไป มันจะขึ้นมาพบข้อผิดพลาดกรุณาบัตรออกนะครับ แล้วก็ดึงออก แล้วก็เสียบเข้าไปใหม่ ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ พบข้อผิดพลาดกรุณาบัตรออก มันขึ้นมาให้สอดบัตรใหม่ เราก็สอดบัตรอีกรอบหนึ่ง3 ครั้ง พบข้อผิดพลาดกรุณาบัตรออกนะครับ พอตอนนี้มันจะขึ้นว่ากรุณารูดบัตรเห็นไหมครับ หน้าจอขึ้นว่าอย่างนี้ เราก็รูดบัตรนะครับ เอาด้านนี้แปะเข้าข้างเลย จึ๊บ มันจะขึ้นว่าอะไร ให้รูดบัตรใหม่รอบหนึ่งนะครับ นะมันจะขึ้นมาแล้วคราวนี้ขึ้นมาว่า ยอดชำระ500 บาท เราก็กด enter เลยสีเขียวเลยครับ ปุ่มเขียวนี้ไปเลย ก็ได้นะครับ เรียบร้อยแล้ว ถ้ามีเงินในบัตรมันก็จะขึ้นมา ถ้าไม่มีเงินในบัตรมันก็ว่าไม่อนุมัตินะครับแสดงว่าทำรายการสำเร็จนะครับ บัตรนี้ แต่ตอนนี้บัตรนี้ไม่มีเงินหรอกผมแค่เอามาลองดูเฉยนะครับผม นี่นะครับ ถ้าบัตรมีปัญหาต้องกับเครื่องรูดนะครับ ต้องทำอย่างนี้ นะครับผม